ดีค่ะแม่ครู Sangiam Jongjit นะคะ คลิปนี้ อ่าแม่ครูมา ขอน้ำดื่มฟรีที่ที่ประปานะคะ เขามีจุดบริการน้ำดื่มฟรีให้ เรากรองแบบว่า ไม่มีสารหนูแล้วนะคะ สามารถจะมา เอาขวดเอาอะไรของถังของเรามาใส่ได้นะคะ เขาเปิดฟรีแล้วตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปค่ะ ช่วงที่แล้วเขาปิดปีใหม่ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็เอาขวดหรือเอาถังน้ำ มารองรับไป ได้นะคะ ดีจังเลยค่ะ นี่ก็ได้ขวดน้ำตอนกาชาดมาแจก ตอนน้ำท่วมนะคะ ก็เอามารองเป็นขวดน้ำสะอาดนะคะ แล้วมีเครื่องหมายกาชาดก็ ชื่นใจค่ะ ใครอยากได้น้ำฟรีนะคะ น้ำดื่มที่สะอาดมาที่ประปาเชียงรายนะคะ สวัสดีค่ะ